เช้านี้ที่บ้านมอตะแบก กับเวลาชิวๆ ไม่รีบเร่ง อันนี้เขาเรียกอะไรนะ โอ้โห กาแฟดิปปิ้ง อ่า กลิ่นมาหรือยัง กลิ่นมาหรือยัง น้ำกาแฟหยดติ๋งๆลงมาแล้ว แต่กลิ่นหอมๆยังไม่มา รอบสอง กาแฟก็จะเริ่มออกกลิ่น อาจ้า กาแฟของอามาปางขอน เราไม่เทพรวดเดียวนะ เราค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ ให้น้ำกาแฟมันออก กาแฟดริปแบบนี้ ใครทานได้ทุกคนเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่เข้มข้นจนเกินไป มันเหมือนอเมริกาโน่บางๆ อ่ะ น้ำล้นแล้ว ต้องเอาออกหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่กลมกล่อม อย่าให้มันแช่นานเกินไปครับ เอาแค่นี้พอ โอเค กินได้